สวัสดีครับ คุณพี่คุณเพื่อน ทุกทุกท่านครับผม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ครับ มื้อนี้พ่อคำเพชรก็ออกบ้านหาเลาะคือเก่าล่ะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งพ่อเนาะ ลาวขุด ลาวสิปลูกต้นไม้พี่น้อง ลาวขุดหลุมแต่เช้า แล้วก็ได้ข่าวว่ามื้อนี้เพิ่นสิเป็นเจ้าภาพเด้อพี่น้อง ผู้ขุดใส่เสื้อหนังอยู่นี่ เพิ่นสิเป็นเจ้าภาพเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เอิ้นหลานมาโฮมกันหั้นนะพี่น้อง อยู่ในเฮือนในซานนี่ล่ะ กินข้าวปุ้น กินเผาปลาหยังกันล่ะ ลูกหลานเป็น 10 เป็น 20 คนพุ้นใด๋สิมาโฮมกันมื้อนี้พี่น้อง เพิ่นสิเป็นเจ้าภาพมื้อนี้ เจ้าภาพใหญ่เด้อ เพิ่นสิเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพี่น้อง พ่อคำเพชรก็เลยพาเลาะ แล้วก็จั่งสิถ่ายบรรยากาศตอนลูกหลานมาโฮมกันมารวมกันเนาะพี่น้องเนาะ สิมีการกินหยังกันแหน่ล่ะ นั่งเล่นนั่งคุยกัน ที่หลักๆก็คือสิแม่นขนมจีนล่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ มื้อใดนี่ออกพรรษาพ่อ
จัก เบิ่งเดือนมันกลม มันถอดอะไร
ออกพรรษานี่มื้ออื่นนี่บ่จักเนาะ
มื้ออื่นนี่
ข้อยว่าย้านมื้ออื่นอยู่ ข้อยก็บ่ <laughs> ได้เบิ่งปฏิทินคือกัน
เบิ่งเดือนมันสิเต็มเนี่ย
ออกพรรษา
มื้ออื่นก็มื้ออื่นนะ
เออ บ่มื้ออื่นก็มื้อฮือ ย้านมื้ออื่นนะหลาย ว่า ฟังเบิ่ง บ่มื้ออื่นก็มื้อฮือคือว่าแหละเนาะ สองมื้อ เจ้าสิปลูกหยังก็พ่อนี่ ขุดหลุมจะเอาหยังมาปลูก ต้นไม้หยัง
ต้นไม้หยังแหละ เขาเป็นหนามอะ บ่จักชื่อมัน
ทุเรียนบ่
บ่
เป็นหนาม
เออ เป็นหนาม ต้นเป็นหนาม คือกกบักนาว คือกกบักตาลนี่ คือกกตาลนี่นะ
ต้นหยังน้อ ต้นเป็นหนาม คือต้นตาลติ โอ้ย ก็ต้นอัน
เป็นหนาม
เป็นปาล์มบ่ เออ กินได้บ่
กินได้นะ หมากมัน
บ่แม่น บ่แม่นต้นปาล์มซั่น
ปลูกกินหั่นแหละ
อ่ะ พี่น้องจั่งไปเบิ่งตอนเพิ่นมา ตอนลูกตอนหลานพ่อลาวมาโฮมกันเนาะ ตอนนี้เพิ่นใส่เสื้อหนังขุดดินอยู่พี่น้อง กางเกงลาย <laughs> รุ่นเก่าหั่นล่ะ กางเกงก็ได้ เสื้อหนังก็ราคาแพงพี่น้อง <laughs> เว้าหยอกลาวเนาะ พ่อเจ้าของเองนี่แหละครับ อ้าว จั่งไปเบิ่งตอนเพิ่นโฮมกันหลายๆ ลูกหลาน มื้อนี้สิพาเบิ่งตอนลูกหลานมาโฮมกันนำพี่น้องเนาะ อันนี้คือเจ้าภาพเพิ่นเด้นี่ ครับผม ไป
ขุดโพนก่อน บ่ได้เลย ปลาดุกบืน
ปลาดุกก็ยังไค มันบืนก็บ่หลายก็ยังว่าพอได้กิน
บืนไปตาย
มื้อนี้ลูกหลานสิมาโฮมกันอยู่นี่ละพี่น้อง บ้านหลังนี่ละเนาะ ตอนนี้กำลังเตรียมแนวอยู่แนวกินกันอยู่ ดินโพนแถวใดเจ้าสิไปขุด
มันจะหล่อเลยแก่มาก
โอ้ยก็จังไปขุดโพนมันก็ต้องโพนดินอันนั้นพุ่นได้
ดินพุ่นแล้ว
หาเอาขี้งัวก็ได้มาลงหั่น
เรียกขุดเอาปลูกม่วงเอาดินโพนแล้วมาใส่
เออห้องผืนมัน
งามสินะ
ห้องผืนโดยฝุ่นโดยดินโพนแล้วเพิ่นก็โบราณเพิ่นเนาะ แต่โบราณก็หาปลูกบักพริกเนาะพี่น้องก็ขุดโพน บ่ต้องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย อันนี้เพิ่นก็ หาขุดเอาดินโพน <laughs> มารองหลุมรองก้นหลุมพี่น้องเพิ่นจังสิเอาปลูก พ่อคำเพชรก็บ่เห็นจักต้นอีหยัง อ่ะจักหน่อยก็มีการร่วมญาติกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ่อคำเพชรจังสิถ่ายให้เบิ่งว่า มีแนวอยู่แนวกินหยังแหน่ลูกเหลนหลานหลอนมาหากันจักคนจักคนพี่น้องครับ จังติดตาม อีกสักครู่เนาะพี่น้องเนาะ
แล้วบ่เอาแล้วบ่เอาแล้วบ่เอา
จนฮอดเวลา
มามามา
ลูกเหลนหลานหลอนมาโฮมกันนะเป็น
เรื่องแล้ว อันนี้น้อยเลย
ไปพี่น้อง เด้เริ่มมาตุ่มมาโฮมกันนะเด้ เริ่มมาตุ่มมาโฮมกันแล้วลูกเหลนหลานหลอนเนาะ
อะไรคะอันนี้ก็ไปเอาแต่น้ำแข็งมากิน
เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วพี่น้อง สิฮอดเวลากินขนมจีนนะเด้มาหลายแล้วเด้ โอ้ เนาะ หลายขึ้นหลายขึ้นแล้ว
ก็ไปถ่ายรูปเจ้าไปถ่ายรูปมัน
กำลังเตรียมเมนูน้ำยา น้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาขนมจีนพี่น้อง ต้มตีนไก่บ่เนาะ
จ้าต้มตีนไก่เปื่อย
เปื่อยๆใส่น้ำยาขนมจีนเนาะ เตรียมเมนูแล้วพี่น้อง เลี้ยงโฮมลูกโฮมหลานกันจักหน่อยจัง ก็สิกินกันได้นี่เนาะแล้วน้ำยามันนี่เนาะ ครับผม
เอาบ่กินบ่
ให้เมียห้องมาเลยเพื่อสิเหลียวเว้ยเฮาอยากนอนนะเฮาตื่นในตี 2
อุ้ยก็ไปนอนไปจะออกมากินกันเลย
เริ่มแล้วพี่น้อง เตรียมเมนู
มีถุงเลยเอาไปเสือเลย
แม่เราก็เรียก
กินบ่ เออกินหนังเคี้ยวบ่ กินบ่ได้ดอก
น้ำหมอเรา
มันสิเจ็บท้อง กินขนมหัวแห้งหัวแห้งอุ้ยก็ใส่เขาไว้เนาะ
น้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่เนาะพี่น้องเนาะ
ได้อยู่มัน เสียบใจท่านพอได้กินขนมบ่ต้องห่วงยังเลยเนี่ย
ภาษาอยู่เพิ่น
จะว่าลูกไผ่ลูกเคี้ยว แต่เรื่องอะไรสีขนาดไหน
ภาษาอยู่เพิ่น
อุ้ย
เริ่มแล้วเด้พี่น้อง เริ่มเอาน้ำเป๊ปซงเป๊ปซี่มาสู่กันกินแล้วเด้ ส่วนข้าวปุ้นขนมจีนกำลังทำน้ำยาอยู่เนาะ กำลังเฮ็ดน้ำยาอยู่ ผู้ปรุงน้ำยาขนมจีนก็มีแต่ผู้น้อยๆ จ่อยๆ พี่น้องเนาะ กำลังตกปรุงน้ำยาข้าวปุ้นอยู่ ตอนนี้ก็กินน้ำเป๊ปซี่น้ำโค้กไปก่อนเนาะ เนาะ
ได้อยู่บ่ เดี๋ยวซื้อบ่
มาโฮมกันพี่น้อง มาโฮมกัน คุยกัน พี่น้องเนาะ พี่น้องลูกหลานมาโฮมกัน
ส
นอนในอู่ก็มี
โอ้ย มันจะได้ผีขาด
เย็บตาเลย
ไปเป็นมันก็บ่เห็นฉันสิไปใส่
อยู่ในนั้นได้ถุงของแม่
บอกว่าเบิ่ง
บ่ได้เกี่ยวกับถุงดำ เกี่ยวสัตว์หรือเปล่า
มา มา มันสิพลิกขา
มา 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 กิน กิน มา มาเก็บไปเรียนเกินนั่น พอแล้ว นั่น นั่น นั่น
มา มา
พอแล้วลูก อย่าหยอกกัน
ออกไปจะเถื่อจากสิมันต้อง
โฮมกัน โอเหล่กันเลยพี่น้อง ลูกเล่นหลานหลอน ใส่ชุดนั้น ใส่ชุดนี้ โอ้โห บักโม่บักแตง
เป็นไปหมดแล้ว ใจเย็น
โอ้ย นอนอยู่พุ้นก็มีตั๊ว บ่เห็น
มันนั่งไม่มีแล้วก็เห็นมาให้เบิ่งมัน
แต่ที่ว่าได้นะ เปลี่ยนแก๊สนะปะบุ๋ม อันที่เราบริษัทคนไหนเป็นไห้จะคุ้มมาให้ในหมู่บ้าน
พี่น้องเอ้ย
อันนี้ได้ขี่สี่ประตูไปเปลี่ยนกันเลือกเปลี่ยนไว้ไปแล้ว
พ่อคำเพชรก็บ่มีหยัง หาถ่ายคลิปเขาเจ้า มีแต่ผู้คักๆ พี่น้องเอ้ย ลองสุด ยายน่ะใส่หมวกสีชมพู ลองสุด <laughs> เออ เนาะ
ขนาดพัดลมเป่าอยู่บ้าน
ลองสุดกันพี่น้องเอ้ย เอา พี่น้อง มาโฮมมารวมกันแล้วเด้ กินกันแล้วเด้ กินหยังกันแล้วนี่ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนี่เด้ พากันกินแล้ว เมือนำบ่นี่ คือบ่เห็นหลายคน ฮะ
หน่อยหน่อย ก็ไปกวนน้องหรือเปล่า
บ่มันนั่งอยู่ มันบ่ละมอย
พ่อก็ได้เนาะ
เอาก็นั่งเล่นอยู่เนาะ
นั่งเล่น หัวหมอยใส่ซีเมนต์เจ็บแน่อยู่ได้ เอ้า เด้อพี่น้อง โฮมลูกโฮมหลานเนาะ เมือนำก็มี พ่อคำเพชรมาบ่ทันถ่าย <laughs> โฮมลูกโฮมหลานมื้อนี้ ผู้ใด เสียงดังแนวนี้แล้วโฮมกันล่ะพี่น้องเอ้ย เจ้าภาพเพิ่น เจ้าภาพเพิ่นสองเฒ่าเพิ่น เอาเอิ้นลูกเอิ้นหลานมากินกันมื้อนี้เนาะพี่น้อง อันนั้นหั่นนั่งเฮ็ดหยังนำเขา ก็กินนำเขาคือกันบ่หั่นก็ได้ มุมเท่านั้นหั่น เออ พู้นพี่น้องเนาะ กินอย่างเดียว พู้น
ไหนนะแม่ไม่ได้หา
ฮะ พี่น้องเอ้ย มาโฮมกันกับจังซี่ล่ะเนาะ คลิปนี้ก็ถ่ายเบิ่งลูกหลานหัวโฮมกันพี่น้อง เสียงดังสนั่น <laughs> ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อคำเพชรเนาะ เมือนำก็มีแล้ว ก็เลยบ่เห็นหลานหลายๆ ครับผม